สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นอินเดียนะครับหุ้นอินเดียของวันที่ 5 นะครับตุลาคม 2566 นะครับตามนี้เลยนะครับเด่นตามนี้เลยนะครับ 4 5 6 นะครับเน้นที่ 4 กับ 5 นะครับรอง 4 กับ 6 นะตัวเน้นคือ 5 นะครับ 7 5 8 5 9 5 0 5 7 4 8 4 9 4 0 4 นะครับตัวกันคือ 6 นะครับ 4 5 6 7 เอ้ย4 5 7 8 9 0 รอง 6 นะครับตามนี้นะครับชุดวินนะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับแล้วก็ถ่ายภาพหน้าจอไว้หรือไม่ก็ให้มันหยุดก่อนนะครับแล้วจดเอานะครับประมาณนี้นะฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะหุ้นอันนี้นะหุ้นอินเดียออก6 โมง